สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู Sport Rider นะครับ ที่ทำใหม่นะครับ ทั้งคันเลยนะครับ โดยลุงนายนะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใครสนใจรถมือสองนะครับ
ถ่ายไปถ่ายมา
สนใจรถมือสองติดตามได้ทางไหนบ้างครับ
อ่าจริงๆ Facebook ของร้านจะจะเป็น เอ็น อาร์ บี สี่คูณสี่นะครับ แล้วก็
อ่า
อ่าเฟซบุ๊กส่วนตัวฤทธิรงค์บุญศรัทธานะครับเดี๋ยวน้องภูริก็
อ่า
insert ให้หน่อยนะครับ
ครับ
ฤทธิรงค์บุญศรัทธา
เห็นมีช่องทาง TikTok ด้วยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ TikTok ก็
YouTube ครบเลย
นายโฟวิไดครับ
โอเคครับ
ครับ
อ่าวันนี้พามาดูคันนี้หน่อยนะครับ
เชิญเลย
Sport Rider นะครับคันนี้ อ่า ก็ทำใหม่นะครับ เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้นะครับ โฟร์ wheel เนาะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับขับ สามพัน ดี โฟร์ ดี
อ่า ก็อันนี้เห็นที่เห็นเห็นเลยนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนด้านหน้านะครับ ทำสีใหม่นะครับ นี่สีนี้เรียกว่าอะไรครับ
เป็นสีฟ้านะครับเขาเรียกว่าสีพาสเทล
สีฟ้าพาสเทล
มันจะ soft ๆอ่อนๆนะครับ
อ่า นี่นะครับ ประมาณนี้ สีนี้ก็เข้าดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้สวยสวย เราทำไปสองคันนะพอดีคันนั้นเป็นสีเขียวเนาะ
ใช่ครับ
สีเขียวพาสเทลก็สวย คันนั้นก็สวยมาก
ผู้คนให้ความ
ใช้งานเจ้าของก็ยังใช้อยู่
สนใจ
คันนี้คันที่สอง
ก็ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าทำอะไรบ้างครับ
อ่าด้านหน้าเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนไฟหน้าเป็นไฟตาลึกนะครับ
อ่า นี่นี่นี่ นี่นะครับ แล้วก็กันชนด้านล่างด้วยใช่ไหมครับ
อ่ากันชนเป็นกันชนเดิมของ Sport Rider นะครับ ปกติมันจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถอ่าอันนี้เราก็มาทำเป็นสี ดำด้าน
ครับ ประมาณนี้นะครับ
ส่วนไฟตัดหมอกเป็นไฟตัดหมอกเดิมนะครับ ไฟแท้ กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าตัว ดี โฟร์ ดี ครับ เป็นตัว Tiger ดี โฟร์ ดี
นี่นะครับ ก็เปลี่ยน ด้านหน้านะครับ เปลี่ยนสี มาดูด้านข้างต่อนะครับ
ครับ
ด้านข้าง
อุ้ย ยุบ อ่ะ ดูเลย
<laughs> นี่นะครับ เออ ล้อนะครับ
เป็น
นี่ล้อ
เป็นล้อพาโด
ล้อพาโดนะครับ
เป็นล้อพาโดเก้าห้านะครับทำสีแล้วนะครับทำสีเรียบร้อย
สเปคยางเป็นยังไงครับ
เป็นยางสองหกห้า เจ็ดสิบสิบหกนะครับ เป็นยาง
อืม
all terrain ดอกลายดุๆเลยครับ
ยาง เอ ที นะครับ นี่
เป็นเนี่ยครับ เอ ที ครับ
แล้วก็อุ้ยนี่
ลายอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
บันไดข้าง
อ่าบันไดข้างเป็นบันไดข้างงานเหล็กครับ งานเหล็กงานนี้ก็คือใครที่ไปไปเที่ยวมาแล้วเจอปัญหาแบบ
นี่นะครับ
บันไดชอบบุบครับบันไดเดิมก็ต้องต้องแบบนี้นะครับ
บันไดเดิมไม่แข็งแรงครับรุ่นนี้
ใช่เป็นอลูมิเนียม
บันไดเหล็กนะครับ สวยมากแล้วก็ไม่ล้นด้วย นะครับ
ถอดโป่งนะคันนี้ถอดโป่ง
เออ ใช่ใช่ลืมเลย
เออถอดโป่งออกแล้ว
นี่นะครับ ถอดโปร่งออกนะครับ
แล้ว สังเกตถ้าใครถ้าใครใช้ Sport Rider ตัวนี้ อ่าปกติเนี่ยฟูรี่มาดูไฟตรงนี้นะ ไฟ ไฟเลี้ยวไฟที่ไฟที่แก้มปกติมันจะต้องเป็นสีสีส้ม
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่าแต่อันนี้เบิกเป็นสีสีขาวใส่ให้
อ่า
สีขาวเนี่ยเท่าที่เห็นก็เคยมันจะเคยมันจะอยู่ในตัว อ่า Black Tiger อ่าตัวนี้อยู่ใน
อ๋อ
Black Tiger
ตัวพิเศษใช่ไหมครับ
ใช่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 
อ่า
มันเห็นแล้วมันดูแล้วมันเข้ากันดีก็เลยเบิกใส่
เอาโป่งออก
ไฟท้ายก็เบิกใหม่นะครับไฟท้ายแท้เบิกใหม่
โอ้ย ไฟท้ายก็ไม่เหมือนทั่วไปนะครับใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันจะไม่เหมือนตรงรุ่นมันนะครับแต่เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับเป็นของอีกรุ่นหนึ่ง
อ๋อ เป็นสีขาว กันชนล่างด้านหลังก็ทำสี
กันชนล่างก็เป็นกันชนเดิมครับทำสี อ่าเป็นเป็นสีดำด้านเนาะสีดำด้านทำใหม่
ดำด้าน สวยครับสวย
มันมันจะได้เข้ากันกับ อ่ารถทรงนี้มาสไตล์นี้มันต้องเป็นกันชนสีนี้
อ่า
โดยส่วนตัวนะครับใครจะชอบสีอื่น
สติกเกอร์ได้ไหมครับตรงนี้
สติกเกอร์เบิกแท้เลยครับ
โอ้
เบิกแท้
นี่นะครับ ของแบบเดิมรถเลย
แล้วก็ฝาตรงนี้เนาะส่วนใหญ่ คนเห็นก็ส่วนใหญ่มันจะ มันจะแตกมันจะสีมันจะซีดจางหมดอันนี้ก็เบิกใหม่เบิกแท้แพงนะเนี่ย เป็นร้อย
โอ้หาได้นะครับหาได้
ฝาครอบนะครับ
ปึ๊บ
โดยรวม
อันนี้ทำสีด้วยไหมครับ นี่
ทำสีทำหมดเลยครับทำสีหมดเลยแล้วก็คิ้วนี่นะคิ้วหลังคาเนี่ย คิ้วหลังคานี้ก็เบิกใหม่นะครับเบิกแท้เออเดี๋ยวลืมบอกด้วย
ปึ๊บ
ตัวตัวนี้ตัว ยางรีดน้ำยางรีดน้ำขอบประตูเนี่ย
ครับ
ก็เบิกใหม่แท้อีกครับ
อ๋อเหรอ
เบิกใหม่แท้
นี่นะครับ ชิ้นนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ดีเลยครับเบิกใหม่ เพราะรถก็อายุเยอะแล้วนะ
ใช่รถอายุยี่สิบกว่าปีแล้วครับ ทำมาได้ขนาดนี้ก็
อืม
ถือว่าผมถือว่าโอเคนะครับภายในไม่ต้องพูดถึงเลยภูริสวยจริง
โอ้โห
สวยจริงมันมันแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
นี่ทำใหม่ใช่ไหมครับ
ทำใหม่หมดเลยแผงประตูทั้งสี่บานทำใหม่หมดเลย
อืม สีเดิมเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่สีสีเดิมจะอยู่ที่ตัวล่างไงเนี่ยตัวล่างเนี่ย
อ๋อ นี่สีเดิม
นี่คือสีสีเดิมตัวล่างนี่สีเดิม แล้วก็
อ่า
อ่าสีของเบาะมันจะจะเลือกสีของอ่าอะไรนะ Isuzu D-Max ตัว All New อะครับตัวเนี้ย
อ๋อใช่ครับ เหมือนเลย
สีตัวนี้จะสีสีสีจะคล้ายๆกัน อ่าทำใหม่หมดเลยครับดูสะอาดตาแน่นอนนะครับไม่สะอาดดูจะดูรกก็เพราะว่าของสัมภาระของไอ้ตัวไอ้สองตัวนะครับมาด้วยวันนี้
สีน้ำตาลเข้มๆ ทุกที่นั่งเลยนะครับเนี่ย
ทุกที่นั่งเลยเบาะหลังก็ใช่ครับ
ว้าว สวยมาก เกียร์ออโต้นี่นะครับ
เป็นเกียร์ออโต้โฟร์ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเช็คเรียบร้อยนะครับ ห้องเครื่องไม่ต้องดูแล้วครับห้องเครื่องโอ้โหสวยอยู่แล้ว
ใช้ได้
หรือใครอยากจะดูอาจดูมาเดี๋ยวเปิดให้ดู
อึ๊บ
อ่า อุ้ยถ่ายฟ้าให้ดูก่อน
เครื่องสามพันนะครับ
เครื่อง สามพัน ออโต้ นี่ครับดีโฟดี
ดีโฟร์ดี
ใช่แล้ว
สวยงาม นี่นะครับ
นี่ไงสีเดิมเป็นสีน้ำเงิน
<laughs> สีเดิมรถนะครับ นี่คือแจ้งแล้วใช่ไหมครับ
แจ้งเรียบร้อยครับสีแจ้งเป็นสีฟ้าเนาะ
อ่า
เป็นทะเบียนปทุมธานีใครมาถึง โอนตังมาเนี่ยเดี๋ยวขับไปโอนให้เลยนะครับที่ปทุมธานี โอนค่าโอนฟรีครับ
อ่า
ค่าโอนฟรี
โอเคครับ เห็นที่ทำมาอย่างนี้นะครับ เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
อ่าคันนี้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทครับ
สองแสนเก้าหมื่นบาท
ใช่แล้วทำไปหมดเยอะผมว่าซื้อรถมาทำเองหมดเยอะกว่านี้ครับช่วงล่างลืมบอกไปช่วงล่างก็ทำพวกบูท
โอ้
อ่า บูทต่างๆพวกบูทปีกนกอะเปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วครับแล้วก็มีพวกลูกหมาก ก็ตัวไหนหลวมผมเปลี่ยนโช้คเปลี่ยน แล้วก็ปั๊มน้ำเปลี่ยน
โอ้ก็ทั้งคัน
เอ่อคอมแอร์เปลี่ยนไดชาร์จเปลี่ยน <laughs> เกือบหมดแล้วครับ
ทั้งคันเลยนะครับ
เกือบหมดครับ โอเค
ก็ประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับสนใจก็โทรได้นะครับศูนย์แปดหนึ่ง
เบอร์อะไรครับ
เจ็ดเก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้าหกครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าห้าหก นะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวจะขึ้นช่องทางติดต่อไปให้นะครับ